สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดียามเช้าวันพฤหัสบดีที่อากาศแจ่มใสนะคะ วันนี้ไม่มีฝน <laughs> ไปเดินทางไปทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดี FC สวัสดีชาวส่อง สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องแห่งสตองเอาพลังงานบวกๆมาให้พวกคุณได้ต่อสู้กับปัญหาในด้านของความรักนำความเข้มแข็งมาให้ยืนหยัดอยู่ในความเป็นจริงนะจ๊ะ โอเคไหม มาเรามาอัปเดตสถานการณ์รักกันต่อ มากันที่เหลืออีก3ราศีใช่ไหมเมื่อวานอาจารย์ 2-3 วันนี้อาจารย์งานเยอะมากก็เลย อัพคลิปไม่ไหวอ่ะ มากันที่ราศีตุลราศีตุล16 ถึง 30 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูได้หมดได้หมดขอให้มาดู ดูเพื่อให้มีพลังงานบวกๆเดี๋ยวอาจารย์ อ่านไพ่แบบพลังงานบวกๆให้ <laughs> โอเคไหมตุลจ๋าโอ้ไพ่ดีจังเลยอ่ะ โอ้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  ไพ่ดีจังเลยค่ะไพ่ใบแรกเป็น ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเลย ชั่วโมงนี้อาจจะพยายามเอาธรรมะเข้าข่มในการทำอะไรก็แล้วแต่ใช้สติใช้ปัญญาใช้ธรรมะพยายามจะคิดแต่สิ่งบวกๆไว้ เพราะว่า คุณอาจจะเจอแรงกระแทกอะไรที่รอบข้าง เป็นสภาวะรอบข้างหรือคนที่เป็นคนรอบข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะเจอความกดดันอาจจะเจอ แรงคำพูดหรือการกระทำของใครที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย นำความรู้สึกที่ไม่ดีมาให้เราเพราะฉะนั้น เราก็พยายามจะเอาธรรมะเข้าข่ม ใช้ความเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวทั้งที่เขาคงจะรู้สึกโกรธบ้างนะคะ ในด้านของการงานค่ะคุณอาจจะมี ข่าวดีใหม่ๆในเรื่องของการทำงานนะคะวางแผนกับการทำงานดีๆชีวิตของคุณ มีความอย่าใจร้อนเท่านั้นแหละเหมือนมีความรู้สึกว่าบางทีก็ธรรมะเข้าข่มไม่ไหวก็ซัดไปแรงๆสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นงานยังดีอยู่นะคะงานยังมีความมั่นคงไปได้เรื่อยๆบางคนงานที่เขาเคยยกเลิกเราไปเขายังไม่ได้เซ็นสัญญากับเราจะมีโอกาสการเรียกกลับมาเพื่อเซ็นสัญญากับงาน ที่เคยคิดว่าไม่ได้แล้วอารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ยังอยู่ในสภาวะของความเครียดมากๆในหลายๆเรื่อง ถ้าคนมีหนี้สินก็เครียดในเรื่องของหนี้สินญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในความรักเหรอ ในความรักคุณนอนไม่ค่อยหลับนะมีจิตของการนอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดมายคิดถึงเรื่องเก่าๆคนรักเก่าๆคิดถึงความทุกข์ความไม่สบายใจไพ่ The Hangman เป็นไพ่ของคนที่แบบ ยังทุกข์ทรมานอยู่ในความทรงจำเดิมๆหรือกับสิ่งเดิมๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่สิ่งเดิมๆนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะ ญาติพี่น้องอาจจะมีคนนำเรื่องไม่สบายใจมาให้อาจจะเป็นแรงกระแทก ด้วยตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้วแต่ยังมีแรงกระแทกข้างๆตัวทำให้คุณค่อนข้างนอนไม่หลับไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรทำอย่างไรจะให้คนอื่นสบายใจคนเราทุกคนไม่สามารถทำอะไรตามใจคนอื่นได้เราไม่สามารถเป็นแบบที่คนอื่นต้องการได้นะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้โดยที่เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะการอยู่ในสังคม คือเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่ในสังคมได้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นนั้นมันอดในอย่างนั้นมันอาจจะไม่ดี นะคะในความรักคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนรักเก่าๆหรืออาจจะมีแนวโน้มคนเก่าๆใครบางคนไหมเขากลับคืนมาไหม มีเกณฑ์ของการมีคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆในอดีตหวนคืนกลับมาให้คุณต้องขบคิด เหมือนแบบพูดตรงๆนะเหมือนไม่อยากยุ่งกับความรักเลยอะในตัวตนของคุณเนี่ย เหมือนจะให้สถานะใครไม่ได้ตอนนี้คุณไม่พร้อมให้สถานะ กับใครทั้งนั้น ความเจ็บยังคงค้างค้างในใจค่ะความเจ็บช้ำ เหมือนคุณพยายาม balance จิตใจในเรื่องของความรักอยู่ มีการปรับสมดุลในอารมณ์และความรู้สึก ไม่ให้รักมากเกินไปไม่ให้ทุกข์มากเกินไปไม่ให้หลงมากเกินไปไม่ให้คิดมากเกินไปคุณกำลังปรับสมดุลด้วยธรรมะพยายามเอาความสงบ สยบความเคลื่อนไหวในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปขอพรไปไหว้พระไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จิตใจเข้มแข็งให้จิตใจไม่ร้อนรน ได้อยู่ พยายามนิ่งๆคุณพยายามทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเก็บบางสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บมาขบคิดแล้วยังเป็นพันธนาการที่ไม่สามารถที่ จะ จะปลดปล่อยออกไปได้ บางทีคุณรู้ต้นเหตุแห่งทุกข์รู้ถึงปัญหาของทุกข์แต่ว่าคุณไม่สามารถปลดปล่อย Judgment ไปทำบุญเยอะๆนะช่วงนี้อาจจะแบบจริงๆคุณอาจจะมีกรรมเก่านะคะมีกรรมเก่าที่ตามวนเวียน นะมีกรรมเก่าที่ตามวนเวียนทำให้คุณต้องทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ทุกวันนี้กรรมเก่าเราไม่รู้เราไปทำอะไรไว้บางคนก็รู้นะว่าเราไปทำอะไรไว้แต่ว่าบางคนก็ไม่รู้กรรมเก่าจากชาติอดีตที่มันย้อนขึ้นกลับมาหรือบางคนก็รู้มันเกิดขึ้นไม่นานเราไปทำเรื่องราวเหล่านี้ไว้ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราได้รับกรรมนั้นแล้วแต่ก็ยังดีอย่างหนึ่งที่คุณได้รู้ถึงสัจธรรมนั้นๆบางคนทำผิดก็ยังไม่รู้ตัวว่าผิดอะไรทำนองนี้ กรรมเก่าทำบุญเยอะๆไปใส่บาตรทำบุญเยอะๆของอาจารย์คืออาจารย์ไม่ได้ให้คุณทำเงินทำบุญเป็นแสนเป็นหมื่นให้ทำน้อยๆทำน้อยๆตามกำลังศรัทธา50 บาท100แต่ทำเรื่อยๆทำสม่ำเสมอในทุกๆเดือนอย่าขาดบุญไม่ได้แนะนำให้เอาเงินหมื่นเอาเงินแสนทำบุญกับเงินเอาเงินไปทำบุญเยอะๆจะได้บุญเยอะๆจะได้ขึ้นสวรรค์ไม่ค่ะไม่ ทำน้อยๆแต่ทำตามกำลังเขาเรียกอะไรไม่ใช่ทำน้อยๆทำตามกำลังศรัทธาของคุณถ้าคุณมีศรัทธาแค่ไหน100 50 บาท20 บาทก็คือบุญ5 บาทก็คือบุญบุญนั้นได้ด้วยจิตศรัทธาจิตที่เป็นกุศลไม่ว่าคุณจะทำบุญกี่บาท จิตที่เป็นกุศลของคุณนั้นได้บุญเสมอแล้วได้มากกว่าคนที่ทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านด้วยนะคะมันต่างกันจิตศรัทธานั้นสำคัญนะคะ ชั่วโมงนี้มีอารมณ์ของการอยากจะไฟกับคนรอบข้าง <laughs> พร้อมบวกให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงคือคุณเป็นคนอาจจะชอบความชัดเจนตรงไปตรงมาชอบอะไรที่มันไม่คลุมเครือไม่ชอบนินทาว่าร้ายมีอะไรพูดกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบอะไรมันนินทาว่าร้ายในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงอารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วคุณก็ไม่ชอบและคุณก็พร้อมจะบวกด้วยกับคนรอบข้างด้วยนะ พร้อมไฟอ่ะพร้อมไฟ ในด้านของความรักบอกตรงว่ามองไม่เห็นจริงๆนะชีวิตไปเรื่อยๆใช้ชีวิตการทำงานทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณชอบแต่มีความเครียดคิดอะไรอยู่กับชีวิตนอ มีความเครียดเครียดกับอะไรคุณเครียดอยู่กับอะไรคะมีความจิตตกนอนไม่หลับ คิดกังวลหลายๆเรื่องก็ได้แต่เรื่องความรักอาจารย์ไม่เห็นเลยแต่ว่า มีความรักที่มันเป็นไพ่ใบจบที่คุณกำลังคิดถึง เรื่องราวเก่าๆอยู่ๆเราหวนคำนึงถึงเรื่องราวเก่าๆความรักเก่าๆคนเก่าๆที่จากไปแล้ว อารมณ์นี้มองไม่เห็นความรักจริงๆ ขอดู The Hierophant ของคุณหน่อยคุณอาจจะดีลกับราศีกุมค่ะราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ ความใจร้อนมีเยอะมาก มีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ เกณฑ์ของการเดินทาง เกณฑ์ของการต้องปรับตัว ชีวิตต้องสู้นะช่วงนี้ชีวิตของคุณเหมือนกับชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างมีความยากลำบาก การทำงานใดๆก็แล้วแต่ชีวิตยังต้องสู้ยังต้องดิ้นรน จุดหมายปลายทางนั้นยังไกลนัก แต่ว่าคุณจะไม่ย่อท้อกับมัน บางคนเดียวกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมมีเกณฑ์เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศค่ะ ไปทำงานมีเกณฑ์โยกย้าย ย้ายที่อยู่อาศัย build in ปรับเปลี่ยนบ้านต่อเติมบ้าน คุณมีเกณฑ์ของคนเด็กๆ มีเด็กๆเข้ามาหยิบยื่นไมตรีให้เอาปะล่ะ มีเด็กๆบางคนเข้ามาหยิบยื่นไมตรี หรือคุณไปหยิบยื่นไมตรีให้กับใคร ขอดู Six of Cups ของคุณหน่อย ในบางคนนะราศีตุลจ๋าในบางคนนะคะราศีตุลคุณอาจจะต้องตัดใจจากเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆหรือตัดใจกับคนเก่าๆนะคะหรือว่าความรักของคุณเนี่ยมันไม่ได้อยู่ คุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เพียงลำพัง มันมีญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวายจุกจิกกับชีวิตคุณมากเกินไปมันเลยทำให้คุณก็ตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เราไม่ชอบคนที่เรารัก เพื่อนเขาไม่ชอบเราได้หมดแต่ว่าความรักของคุณเหมือนคุณเองอยากเป็นตัวของตัวเองแต่คุณเองไม่สามารถคือคุณแคร์คำคนเขาเรียกว่าอาจจะต้องแคร์ญาติพี่น้องแคร์พ่อแม่พี่น้องแคร์ญาติผู้ใหญ่ นะจ๊ะ ตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยคุณไม่อยากได้ความรักเลยบางคนยังอยู่นิ่งๆไม่มีความรักเข้ามาไหมบางคนอยู่ในสถานะที่แบบคิดถึงคนเก่าแค่นั้นส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยยังไม่เปิดใจ ยังไม่พร้อมที่จะรับใครเข้ามายังไม่พร้อมที่จะนำความวุ่นวายนำปัญหาเข้ามาสู่ตัวเอง แต่คุณพยายามตัดใจกับคนเก่าก่อนพยายามถึงคิดถึงเขาแหละคิดถึงเขายังห่วงหาอาทรยังรักพยายามตัดใจหักห้ามใจกับคนเก่าๆ มีคนเก่าๆมาขอคืนดีมีคนเก่าๆหรือคุณเองอาจจะไปขอคืนดีกับใครก็ได้ที่เป็นคนเก่าๆซึ่งมันไม่มีความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถพัฒนาไปได้เพราะว่ามันมีคนเข้ามามีอิทธิพลและบทบาทต่อจิตใจและการเลือกของคุณด้วยนะ ระวังด้วยโอเคไหม อ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันสิ คนที่คุณรัก ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไง คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงคะ ความรู้สึกที่เขาไม่ได้บ่งบอกกัก สามดาบ เก้าถ้วย คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะคนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัวเองและมีความชัดเจนในตัวเอง ถ้าคุณเข้าไปอยู่ใน third คนที่คุณรักเขาอาจจะไปกับคนอื่นแล้วก็ได้ และถามว่าเขาค่อนข้างมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะแต่เขาไม่อาจจะชัดเจนกับใครได้ ความรักที่มันเป็น third หรือความรักที่เขารู้สึกเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์นี้แต่เขายังเก็บกอดความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ค่ะ อารมณ์พอๆกับคุณโอ้ย The Devil ระวังไปข้องเกี่ยวกับคนมีเจ้าของค่ะ ระวังไปอยู่ใน third party เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วก็ได้มันเป็นการแอบคบแอบคุยไหม เขาอาจจะไปมีคนสามเศร้าอ่ะมันอยู่ใน third อ่ะ third แล้วเขาไม่ได้มีความสุขด้วยกับความรักครั้งนี้เขากำลังวางแผนในการที่จะเดินออกมาไม่แน่เขาอาจจะมีคนของเขาแต่เขาอยากจะมาหาคุณซึ่งพอเขามาหาคุณเนี่ยมันกลายเป็น third ทันทีเลย ระวังด้วยระวังไปพัวพันกับคนมีเจ้าของค่ะ คนที่เป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆใช่ คนเก่าๆคนที่ชอบคุณคนคนนี้เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วแต่เขาอาจ จะอยากมาเริ่มความสัมพันธ์หรือมาขอโอกาสอะไรจากคุณคนเก่าๆคุณมีกี่คน คนคนนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับคุณหนีได้หนีไปให้ไวเพราะว่า ความรักแบบนี้มัน ไม่โอแน่ๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็เป็นบุคคลที่3โดยไม่รู้ตัวหรือคุณรู้ตัวก็ไม่รู้อย่าไปพัวพันดีที่สุดนะจ๊ะ คุณอาจจะดีลกับมังกรค่ะแปลกๆไพ่เนี่ย ไพ่เขาค่อนข้างจะมีช้อยมีทางเลือก หรือ18บวกกับใครหลายๆคนด้วยไพ่ของเขานะ ชีวิตเขาค่อนข้างจะ ดูหรูหราหมาเห่าประมาณนั้นเลยค่อนข้างมั่นอกมั่นใจว่าเลือกใครได้โอเคไหมอ่ะ ไปดูซิว่า ในเดือนนี้16ถึง30นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด The World ค่ะ การจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่างหมดเวรหมดกรรมสักทีไหม สามดาบยังไม่จบนี่มันยังเจ็บกับความรักอยู่เลยความรักความคิดถึงความห่วงหาทอนยังอยู่ตรงนี้ เครียดจิตตกนอนไม่หลับคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆแล้วยังเจ็บใจไม่หายเจ็บใจนี่หมายถึงเจ็บในหัวใจนะไม่ได้เจ็บใจเขาเจ็บในหัวใจ คุณพยายามปิดกั้นนั่นแหละ นอนไม่หลับพยายามจะไม่คิดถึง พยายามจะจบบางสิ่งบางอย่างคือมันเป็นตามวิถีชีวิตและเวรกรรมค่ะไพ่ของ The World คือไพ่ของเวลา เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างได้ ในความทุกข์ที่คุณยังเจ็บช้ำอยู่ตรงนี้ ในความเครียดที่คุณยังตัดออกไปไม่ขาด เวลาจะเยียวยาทุกอย่างได้ ขอให้คุณเข้มแข็งและอดทนเดินต่อไปค่ะ ในความรักนี้ยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่นะจ๊ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ Judgment การปลดปล่อยเขาได้รับการปลดปล่อยไปแล้วไหม เขารู้สึกว่าเขาวนเวียนกับคุณนาน คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายคนที่เก่งงาน คนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทาง หรือคุณเจอกับการติดต่อประสานงานก็ได้ คนมีครอบครัวแล้วไอ้หนูจ๋าระวังด้วย เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณหรือเปล่า เขาอยากให้คุณชัดเจนกับเขาหรือเปล่า ระวังเขาด้วยนะ เขาอาจจะไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่นะจริง แต่สถานะไม่แต่เขามีเจ้าของเปล่า ระวังด้วย โสดสวยระรวยมากค่ะ เก่งด้วยแหละ เขาคิดยังไงกับคุณ พูดจริง ๆ เขาอยากทักคุณมา เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาอยากเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ ทีนี้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณอยากจะเดินหน้าไหม เขาอยากเดินหน้า เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณอะเขาอยากเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณค่ะโอเคไหม อ่ะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาอยากจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Star เขาอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณก็ได้นะ Temperance เขารอปรับความเข้าใจ รอคุณ เขาเฝ้ารอ สองดาบ ใครไม่เลือก ใครไม่เลือกตัดสินใจ เขาอยากได้ความช่วยเหลือเหรอ หรือเขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่คะ เขาอยากได้คุณมาก จะ take action ไหมล่ะ take ไหม take ไหม เขาเฝ้ารอคุณมาเนิ่นนาน เขาขี้หึงขี้หวงนะคนนี้ เขาอาจจะมีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างส่งหาคุณ เพื่อให้คุณได้คิดได้ไตร่ตรองในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะส่งข้อความความปรารถนาเขาแรงกล้ามาก คุณอาจจะได้รับข้อเสนอจากใครสักคน ได้รับการพูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงในใจ ในใจเขาคิดยังไงกับความรู้สึกในใจค่ะ เขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะ เขารักคุณ รักคุณ รักเงินคุณ รักตัวคุณ เขารอคุณมาเนิ่นนาน ความรู้สึกของเขา เขาเหนื่อยมากๆกับความรักความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ เขาเหนื่อยมากๆ แล้วเขาก็พยายามที่จะ พยายามที่จะเดินหน้า พยายามที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ แต่เขารอคุณนานมาก รอคุณและคุณยังไม่ตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของเขา เขารอแล้วรอเล่า และเขาไม่แน่ใจว่าการรอนั้น จริงๆเขารักคุณไหม Two of Cups มันมาตรงนี้กับ Ace of Pentacles คือรักที่มั่นคง รักที่อยากไปกับระยะยาวๆ รักที่มีกันและกัน เขารอคุณ รอคำตอบ รอคุณทำใจ รอคุณพร้อม รออย่างมั่นคง รออย่างเจ็บปวด รอแล้วไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไรไหมด้วย เขาในใจของเขา เขาอยาก เดินหน้าความสัมพันธ์นี้ มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าตัวคุณจะเลือกเขาไหมนะคะโอเคไหมอ่ะ ตุล ขอไพ่แนะนำให้ตุลหน่อย ไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ เหมือนคุณเองอาจารย์มองในไพ่นะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่เป็นบุคคลที่สอง เหมือนตัวคุณเองมีคนเข้ามาชอบ แล้วคุณยังไม่พร้อม แต่ใครบางคนคนนั้นเขาต้องการพัฒนาต้องการความชัดเจน ต้องการคุณ ซึ่งคุณเองแบบ เฉยๆอะ ยังอยากจะไปแบบนี้ ยังอยากจะอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ อัพร่างใหม่ เป็นคนใหม่ซะ ทำเป็นคนใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่ ช่วยตัวเอง อะไรที่ช่วยตัวเองได้ช่วยตัวเองค่ะ รอเวลาที่จะเยียวยาตัวเอง รอเวลาที่จะลืมสิ่งต่างๆในอดีตที่ผ่านมา มองหาต้นตอของปัญหาก่อน ใช้เหตุและผลในการแก้ปัญหา ใช้เหตุและผล ในการที่คุณจะดำรงชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันมีเหตุมีผลในตัวเอง หาเหตุหาผลและคุณจะช่วยตัวเองอยู่ได้ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน mindset คนเรานะคะ ถ้าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงลองทำดู เมื่อวานนี้อาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาดูดวงกับอาจารย์มา2 ปี2 ปีหรือ3 ปีอาจารย์ไม่แน่ใจ วันที่เขามาวันแรกเขาทุกข์มากๆ เขามาดูดวงกับอาจารย์สม่ำเสมอมาก เมื่อวันก่อนเขาทักมาอาจารย์ตกใจจำเขาไม่ได้ ทำไมถึงจำไม่ได้ วันที่เขามาเขาร้องห่มร้องไห้ทุกข์หนักมาก และอาจารย์ก็แนะนำให้เขาไปทำไปใส่บาตรไปทำบุญ แล้วก็แนะนำให้ทำแบบนี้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 นะ ไม่ได้ทำอะไรมาก ทำช่วยตัวเอง ไม่จะต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องเปลี่ยนความคิด อาจารย์พูดให้เขาเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ ปรากฏว่าเมื่อวานกลับมา เขาสวยขึ้นมาก เขาสวยขึ้นมาก ชีวิตเขามีความสุขขึ้นมาก แต่ความทุกข์เขายังอยู่ที่เดิมนะ ความทุกข์ของเขาปัญหาของเขาที่เขานอนร้องไห้ ที่เขามาปรึกษาอาจารย์ที่เขาร้องไห้ ปัญหายังอยู่ตรงนี้เลย ยังเห็นอยู่ทุกวันทุกวันเลย แต่เขาบอกว่าอาจารย์หนูทำที่อาจารย์แนะนำแล้วหนูมีความสุขมาก หนูไม่คิดอีกแล้ว หนูไปใส่บาตรที่อาจารย์สอน หนูเปลี่ยนความคิด หนูไม่สนใจเขาอีกเลย เขาอยากจะทำอะไรเขาทำไป หนูก็ไม่สน ณ วันนี้หนูมีความสุขเหลือเกิน สดใสแบบสวยขึ้น สดใสขึ้น ดีใจ อาจารย์ดีใจมาก อาจารย์แบบพูดตรงๆนะเป็นศิษย์คนแบบ คือคนเราอะถ้าคุณเจอความทุกข์ แต่คุณไม่ช่วยตัวเอง คนเรามันจะยืนขึ้นคนอื่นให้กำลังใจอาจารย์ ให้คำแนะนำได้ ให้คำปรึกษาได้ ให้คุณทำได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำเลย ไม่ได้ช่วยตัวเองเลย คุณจะหายทุกข์ไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์แบบปลื้มใจกับเขามากที่เขาบอกว่าเขาขอบคุณที่อาจารย์แนะนำและวันนี้เขาพ้นทุกข์อาจารย์ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆที่เขาทำได้ที่อาจารย์แนะนำแล้วเขาพ้นทุกข์ มันสุดยอดจริงๆมันเป็นความรู้สึกอาจารย์แบบดีใจจริงๆดีใจจากหัวใจจริงๆนะที่พอเราแนะนำไปและเขาทำตามและเขาพ้นทุกข์อ่ะมันดีเพราะฉะนั้น คนทุกคนนะคะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำในชีวิตมาถามมีคนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์หนูเมื่อไหร่จะหายทุกข์ ก็คุณยังไปโฟกัสกับเรื่องทุกข์ คุณยังไปโฟกัสวันวันหนึ่งไม่คิดอะไรโฟกัสแต่เรื่องนั้นและคุณไม่ช่วยตัวเองเราต้องช่วยตัวเราเองคนอื่นแนะนำอาจารย์แนะนำไปคุณก็ฟังผ่านหูคุณไม่ทำ คุณก็ยังทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยน บางคนมาถามว่าทำไมหนูเจอแต่คนแบบนี้เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวเองคืออะไรเปลี่ยนความคิดในตัวเองบางคนแบบดีเกินไปผู้ชายก็ไม่ได้ชอบคนที่ดีเกินไปต้องดีบ้างร้ายบ้าง ไม่ใช่ว่าคือผู้ชายคือคนน่ะแล้วอย่างถ้าเขาไม่รักคือเขาไม่รักไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสกับคนคนนั้นก็ได้ทำยังไงล่ะนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้น ตื่นมาสดใสชีวิตเป็นของคุณคุณทุกข์กับคนคนนั้นคนนั้นมีความสุข happy ลันลาแต่เรานั่งจมกองทุกข์จมกองเลือด มันใช่หรอ ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆไปทำบุญไหว้พระไปไหนก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุขอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขอยู่ทำความ สร้างความสุขแต่ไม่อยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นค่ะโอเคไหม นี่คือสิ่งที่แนะนำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ